เอ เอส เอ็ม อาร์ หนังไก่ทอดกรอบคุณนันกันครับ มีผงไข่เค็มมาให้ด้วยนะ หุยซอสดิบหอมมาก โคตรกรอบเลยอ่ะ ชิมซอสดิบครับทุกคน อืม ซอสดิบทัฟเฟิล อร่อยมาก นี่ มีผงไข่เค็ม ซอสดิบทัฟเฟิล รีบจิ้มตะกร้าเลย แบบนี้ทั้งวันยังไหว ผงไข่เค็มแทรกกับเนี่ย อืม อร่อยว่ะ อืม ซอสอร่อยมาก อร่อยจริง ใครอยากกินรีบไปสั่งนะ ของคุณนัน หนังไก่ทอด อย่างเด็ด